บ้านยกพื้นสูงจาก PD House แบบบ้าน F182 ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอย 208 ตารางเมตร บ้านสไตล์โมเดิร์น เน้นกระจกบานสูงเพื่อเปิดมุมมองจากภายในสู่ภายนอก พร้อมออกแบบฟังก์ชันการใช้งานไว้อย่างลงตัว แบบบ้าน F183 ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 4 คัน พื้นที่ใช้สอย 245 ตารางเมตร บ้านสไตล์โมเดิร์นที่มีระเบียงกว้าง ภายในดูโปร่งโล่ง โดยออกแบบให้ทุกฟังก์ชันเชื่อมต่อกัน เพื่อความสะดวกสบายสำหรับการใช้งาน แบบบ้าน F184 ขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 3 คัน พื้นที่ใช้สอย 281 ตารางเมตร บ้านสไตล์โมเดิร์นที่มากด้วยพื้นที่ใช้สอย และจัดฟังก์ชันไว้อย่างลงตัว ภายในออกแบบให้ดูโปร่งโล่งและให้ความเป็นส่วนตัวสูง แบบบ้าน WA181 ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอย 208 ตารางเมตร บ้านสไตล์คอนเทมโพรารีที่เน้นความโปร่งโล่งครบทุกฟังก์ชันใช้งาน โดยทุกห้องนอนมีระเบียงส่วนตัว แบบบ้าน WA182 ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 3 คัน พื้นที่ใช้สอย 237 ตารางเมตร บ้านสไตล์คอนเทมโพรารีที่ออกแบบให้มีระเบียงกว้าง ทุกพื้นที่เชื่อมต่อกัน เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน แบบบ้าน WA183 ขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 3 คัน พื้นที่ใช้สอย 282 ตารางเมตร บ้านสไตล์คอนเทมโพรารีที่เปิดพื้นที่ด้านหน้าให้เป็นระเบียงกว้าง และออกแบบพื้นที่ส่วนตัวกับส่วนรวมแยกจากกันเพื่อความสะดวกสบาย
พีดีเฮ้าส์ เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต